ครับสวัสดีครับลูกๆนักเรียนเบ็ญจะมะมหาราชที่รักทุกคน ในการขอต้อนรับพวกเราในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ด้วยความยินดียิ่งนะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ โรงเรียนมุ่งหวังที่จะพัฒนาลูกๆนักเรียนทุกคนให้เป็นคนดีให้เป็นคนเก่งให้มีความสุขกับการอยู่ในโรงเรียน สิ่งที่เป็นนโยบายของทางโรงเรียนที่จะเน้นหนักในปีนี้เป็นพิเศษก็คือจะให้คุณครูแต่ละท่านที่ปรึกษาแต่ละคนได้ดูแลนักเรียนเป็นรายบุคคลให้อย่างถ่องแท้เข้าใจ ว่า ลูกๆนักเรียนแต่ละคนนั้นมีความมุ่งหวังมีความตั้งใจประสงค์ในการอาจจะดำเนินชีวิตในอนาคตข้างหน้านั้นอย่างไรโดยจะให้คุณครูนั้นท่านได้ศึกษาและวิเคราะห์ให้ชัดเจนและก็จัดกระบวนการเรียนการสอนการพัฒนาลูกๆให้ไปสู่เป้าหมายตรงนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยอยากให้ลูกนักเรียนทุกคนนั้นได้ทำความเข้าใจกับคุณครูที่ปรึกษาทำความเข้าใจเข้าให้กับตนเองให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผู้อำนวยการมุ่งหวังที่อยากจะให้เห็นในปีนี้ก็คือ เรื่องของความมีระเบียบวินัยของลูกๆนักเรียนทุกคนนอกเหนือจากความเก่งของลูกๆที่ควรจะวางแผนในการเรียนให้เกิดความสำเร็จแล้วนะครับในเรื่องระเบียบวินัยนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ อยากให้ลูกมาทำโรงเรียนอยากให้ลูกเข้าแถวหน้า เสาธงนะครับทุกทุกวันแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามข้อตัวบทกฎหมายตัวระเบียบแบบแผนตัวกฎกติกาของทางโรงเรียนที่ได้กำหนดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยากจะฝากที่อยู่ใกล้ๆมากที่สุดก็คือ เรื่องของความตั้งใจเรียน การ ดูแลระเบียบวินัยไม่ว่าจะเป็นทรงเข้าทรงผมนะครับแต่งตัวให้เรียบร้อย นะครับผู้ชายเสื้อรอยชายก็อย่าให้มันเห็นนะอยู่บ่อยนักก็ไม่ดีการมาโรงเรียนก็ขอให้มาให้ทันโรงเรียนอย่าปีนรั้วนะครับอย่าทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ต้องสิ่งที่ดีที่งามเราเป็นต้นแบบของสังคมเป็นต้นแบบของโรงเรียนอื่นๆด้วยก็ขอให้ลูกๆทุกคนได้สำนึกในสิ่งเหล่านี้ให้มากความเก่งของลูกๆก็ต้องวางแผนการเรียนให้ดีนะครับตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองในเชิงวิชาการให้ได้ควบคู่กับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมที่กล่าวถึงถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้นั่นแหละครับคือต้นแบบคนดีศักดิ์ศรีแห่งเด่นของพวกเราอย่างแท้จริงผู้อำนวยการหวังอยากให้พวกเราทุกคนนั้นมาเรียนในปีนี้มาเรียนด้วยความสุขหวังที่จะให้ทุกคนนั้นมาเรียนมาเรียนด้วยความกระหายต่อวิชาการความรู้ที่ควรจะได้ที่สิ่งที่ตนเองอยากได้ก็ขอให้ได้ในสิ่งเหล่านี้ขอให้ลูกๆทุกคนนั้นเรียนด้วยความสุขนะครับขอให้ลูกๆทุกคนนั้นมาโรงเรียนด้วยความอยากมามาโรงเรียนด้วยความกระหิวกระหายในการที่อยากได้ความรู้วิชาการทั้งหลายที่โรงเรียนเบญจมาศควรจะให้กับลูกๆทุกคนให้ลูกๆทุกคนโชคดีในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ
รวมกาย รวมใจ เพื่อเบญจมะเพื่อเบญจมะของเรา อย่าให้ใครลบหลู่ดูเบา พวกเรานั้นทำความดีเพื่อเกียรติที่มีแก่เบญ เราลูกเบญ เพื่อเบญพวกเราให้เกียรติแก่เบญ รวมกาย รวมใจ เพื่อเบญจมะเพื่อเบญจมะของเรา อย่าให้ใครลบหลู่ดูเบา พวกเรานั้นทำความดีเพื่อเกียรติที่มีแก่เบญ เราลูกเบญ เพื่อเบญพวกเราให้เกียรติแก่เบญ